เร็วๆนี้นะคะ Sandi Ritta เนี่ยจะออก Product ที่น่าสนใจมาก คือ Product ยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ที่หลายคนรอคอยนะคะ รอคอยเลยนะคะ เพราะว่าฟ้าทราบมาว่านะคะ หลายคนเนี่ยได้ไปจับจองยาสีฟันของคุณทรายบ้านครีมนะคะ เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญคือคุณทรายเนี่ยเขาจะออกยาสีฟันเนี่ยเดือนหน้านะคะ เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ถามว่าทำไมต้องจับจองกันเหมือนทองเลย ก็เพราะว่ายาสีฟันเนี่ยที่ฟ้าเนี่ยขอท้าพิสูจน์นะคะ เพราะว่าพิสูจน์มาแล้วนะคะ แล้วก็ขอการันตีคุณภาพเลยนะคะ ด้วยเนื้อยาสีฟันค่ะ เป็นสมุนไพร 100% นะคะ คือพูดง่ายๆว่าจะกินชะอม กินสตอนะคะ คือกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย รับรองว่ากลิ่นปากคุณเนี่ยจะรู้สึกแบบปากสะอาดนะคะ กลิ่นปากแบบเหมือนกับไม่ได้มีกลิ่นปากให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ พอภายใน 3-4 ชั่วโมงทำไมกลิ่นชะอมกลับมา กลิ่นสตอกลับมา กลิ่นอะไรบางอย่างที่กลับมาไม่พึงประสงค์ เพราะเราแปรงฟันไปแล้ว แต่สมุนไพรยาสีฟันตัวนี้นะคะ ของ Sandi Ritta ไม่มีผลค่ะ ไม่มีผลในเรื่องของความกังวลในเรื่องกลิ่นปากกลับมานะคะ ค่ะ ฟ้าอยากจะให้ดูเนื้อของยาสีฟันนะ เพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงอ่ะ นี่คือจะบอกว่าเนี่ยค่ะ ได้ tester มานะคะ ก็ tester ยาสีฟันยังไม่ออกตัวนะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นหลอดค่ะ ออกตัวเดือนหน้าค่ะ แต่วันนี้ขอโปรโมทก่อน เพราะว่ามันใช้ดีจนคนจับจอง แล้วก็ล็อตแรกเนี่ยออกมานะคะ ประมาณ 5,000 หลอด แต่หลายคนจองไปเยอะแล้วนะคะ เป็นพันๆเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูเนื้อดีกว่า พูดแล้วก็นะคะ จะอยากได้ใช่ไหมคะ อยากได้แน่นอน เพราะว่าฟ้าก็ยังแบบจับจองเป็นพันเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่เลยเนื้อนะคะ หอมสมุนไพรมาก มีเกลือนะคะ มีแบบเรื่องของความเค็ม ดูแลช่องปาก แล้วก็สมุนไพร 100% ค่ะ สมุนไพร 100% ค่ะ อ่ะ ให้เพื่อนดูเนื้ออีกรอบนึง เนื้อเป็นแบบลักษณะนี้แบบ คุณทรายบอกว่ากว่าจะได้เนื้อขนาดนี้แบบต้องเข้าโรงงานผลิตแบบไปกวนเนื้อหลายรอบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกรรมวิธีที่พิถีพิถันมากกว่าจะออกตัวนี้มานะคะ ก็เชิญชวนค่ะว่าหลายคนที่สนใจมองหายาสีฟันที่เป็นสมุนไพร 100% ที่ฟ้าเลิฟมากๆตัวนี้คือเป็นสมุนไพรที่ฟ้ารู้สึกใช้แล้วไม่แสบปาก ไม่มีอาการแบบเหมือนกับเป็นลักษณะแบบรอยแดงๆริมฝีปากเลย เพราะว่ามันไม่ได้กัดปากอะไร จับจองกันนะคะ รีบๆนะคะ ยาสีฟันเร็วๆนี้ค่ะ Sandi Ritta ค่ะ